สวัสดีครับเพื่อนๆ และนี่คือ United Topic ครับ และถ้าหากจะพูดถึงกองหน้าที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในตอนนี้นะ และก็มีข่าวกับหลากหลายสโมสรมากๆ รวมไปถึงทีมอย่าง United เรานั่นเองครับ มันก็คงหนีไม่พ้นเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับ กองหน้าวัย ยี่สิบ ปีเป็นที่ต้องการของหลากหลายสโมสรเป็นอย่างมาก โดยดอร์ทมุนด์ต้องการค่าตัวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านปอนด์ครับ และในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับที่มีการแข่งทัวร์นาเมนต์ทีมชาติ ทางด้านของมิโนไลโอล่าและอัลฮิงเก้ฮาแลนด์คุณพ่อของเขาได้เดินทางไปที่สเปนเพื่อเสนอดีลของเออร์ลิงฮาแลนด์ให้กับโจนลาปอร์ตาประธานสโมสรของบาร์เซโลนาครับ รวมไปถึงฟลอเรนติโนเปเรสประธานของเรอัลมาดริดและมีสโมสรยักษ์ใหญ่อีกหลายทีม ไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้เชลซีรวมไปถึงลิเวอร์พูลอีกด้วยครับ เรียกได้ว่าเนื้อหอมมากๆเลย โดยฮาแลนด์ครับเพิ่งย้ายมาดอร์ทมุนด์ไม่ถึงฤดูกาลเขาก็ยิงถล่มทลายตั้งแต่เดือนแรกที่เขามาอยู่กับดอร์ทมุนด์เลยครับเพื่อนๆ และถึงแม้ดอร์ทมุนด์จะไม่อยากขายฮาแลนด์สักเท่าไหร่ครับ แต่ช่วงนี้คือช่วงที่ราคาพุ่งสูงอยู่ครับ เพราะถ้าต่อจากนี้ครับดอร์ทมุนด์จะได้ค่าตัวของเขาน้อยลง เพราะเงื่อนไขในการปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรเท่านั้นหรือประมาณ หกสิบสี่ ล้านปอนด์ครับช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่ทางดอร์ทมุนด์อยากจะปล่อยตัวฮาแลนด์มากที่สุดครับ เพราะจะได้ราคาดีนั่นเอง และเพราะฉะนั้นครับเพื่อนๆเราจะมาวิเคราะห์พูดถึงความเป็นไปได้ที่ฮาแลนด์จะย้ายไปร่วมทีมรวมไปถึงทีมอย่างยูไนเต็ดของเราด้วยครับสโมสรแรกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังจะเสียกองหน้าที่เป็นตำนานสโมสรอย่างเซอร์กิโอ อาเกโรซึ่งเจ้าตัวเนี่ยทำสถิติยิงไปถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ด ประตูดังนั้นพวกเขามีโอกาสที่จะเซ็นเออร์ลิงฮาแลนด์เช่นกันครับเพื่อสานความสำเร็จโดยฮาแลนด์น่าจะได้ลงเล่นอีกอย่างน้อยก็ สิบ ปี เป็นการลงทุนระยะยาวครับผมและถึงแม้ว่าเป๊ปบอกว่าจะไม่เสริมใครเข้ามาในฤดูกาลนี้แต่ถ้าอาเกโรต้องย้ายออกไปจริงๆก็มีความเป็นไปได้ที่จะเสริมฮาแลนด์เข้ามาครับ ทีมต่อมาครับบาร์เซโลนาประธานบาร์เซโลนาครับมีความสนใจที่อยากจะเซ็นเออร์ลิงฮาแลนด์มากๆและมันก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องทำครับผมส่วนในเรื่องของเงินทุนเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะพวกเขามีหนี้สโมสรอยู่ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านยูโรหรือประมาณ เก้าร้อยสามสิบหก ล้านปอนด์ซึ่งถ้าบาร์เซโลนาจะซื้อจริงๆทางด้านลาปอเต้และคณะกรรมการบริหารก็ต้องระดมทุนเพื่อซื้อครับแต่ก็อาจถูกขัดขวางจากความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนักเมื่อตอนที่ซื้ออุสมานเดมเบเล่มาจากดอร์ทมุนด์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับต่อมาครับเรอัลมาดริด คาริมเบนเซม่าครับเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมมาอย่างยาวนานแทนคริสเตียโนโรนัลโดที่เพิ่งย้ายไปยูเว่เมื่อปี สองพันสิบแปด โดยตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับเบนเซม่ายิงไปถึง แปดสิบ ลูกแต่ตอนนี้เจ้าตัวก็มีอายุถึง สามสิบสี่ ปีแล้วครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับนักเตะตัวหลักของทีมในฤดูกาลนี้ก็อายุขึ้นเลขสามกันเยอะพอสมควรแล้วและซีดานเองครับก็มีแผนที่จะปั้นทีมขึ้นมาใหม่เช่นกันมีความเป็นไปได้สูงครับที่เออร์ลิงฮาแลนด์จะย้ายมาอยู่มาดริดเช่นกันครับถึงแม้ว่ามาดริดจะมีข่าวกับคิริยานเอ็มบัปเป้ฮะแต่ราคาก็อาจจะสูงกว่าดิลฮาแลนด์พอสมควรเลยเพราะฉะนั้นการมองหากองหน้ามาแทนเบนเซม่าและได้ในราคาที่ถูกกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มาดริดให้ความสนใจอยู่เช่นกันครับผม ทีมต่อมาครับเชลซีเชลซีเป็นอีกหนึ่งสโมสรครับที่ไลโอล่าเข้าไปพูดคุยด้วยแต่ถ้าให้พูดกันตามตรงแล้วโอกาสที่จะได้ฮาแลนด์น้อยกว่าเพื่อนเลยครับผมเพราะอย่าลืมครับว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของเชลซีเพิ่งจะคว้าสองนักเตะบุนเดสลีกาอย่างคายฮาแวร์ตและติโมแวร์เนอร์มาครับและค่าตัวของสองนักเตะรายนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆกันเลยและถึงแม้เจ้าของสโมสรอย่างโรมันอับราโมวิชจะชื่นชอบกองหน้าที่มีชื่อเสียงแต่ก็อาจจะไม่ซื้อเพิ่มเพราะฮาแลนด์ก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงถ้าเทียบกับนักเตะในสโมสรหลายๆคนที่เขามีอยู่ครับผม สโมสรต่อมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยูไนเต็ดมีข่าวกับฮาแลนด์มาอย่างยาวนานครับมีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วเนื่องจากโอเลกุนาโซชาครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับฮาแลนด์มาตลอดเลยครับเพื่อนๆตั้งแต่คุมสโมสรโมที่นอร์เวย์แล้วแต่สุดท้ายครับฮาแลนด์ก็ตัดสินใจย้ายไปดอร์ทมุนด์ครับเพราะเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบด้วยราคาเพียงแค่สิบเจ็ดล้านปอนด์เท่านั้นแต่ถึงอย่างไรครับยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจกับจอร์แดนซานโชมากกว่าครับและมีข่าวว่าเอ็ดวูดเวิร์ดไม่ต้องการที่จะจ่ายแพงกว่าเกือบถึงแปดเท่าเพื่อซื้อกองหน้ารายนี้มาร่วมทีมก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่ายูไนเต็ดจะคว้าตัว ฮาแลนด์มาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆยูไนเต็ดยังสนใจจอร์แดนซานโชอยู่ครับผมทีมสุดท้ายครับอริของเราตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลที่ผ่านมาครับลิเวอร์พูลเนี่ยเสริมในตำแหน่งที่ขาดเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นอลิสันเบเกอร์หรือฟานไดค์ในส่วนของกองหน้านั้นลิเวอร์พูลเองก็มีโรเบโตเฟอร์มิโนและเดียโกโจตารวมไปถึงซาร่าและมาเน่ครับการที่พวกเขาจะต้องจ่ายแพงแทบจะไม่มีความจำเป็นเลยดังนั้นครับดีลนี้กับลิเวอร์พูลจึงมีความเป็นไปได้ยากเหมือนกันครับและนี่ก็คือบทวิเคราะห์คร่าวๆครับที่ United Topic เอามาฝากในวันนี้ฮะก็หวังว่ายูไนเต็ดจะสามารถปิด big deal ได้สักคนหนึ่งก็ยังดีครับไม่ว่าจะเป็นซานโชหรืออาจจะเซอร์ไพรส์เราเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ได้ใจผมก็อยากได้ทั้งสองตัวเลยนะเพราะเป็นสองตัวที่ผมชื่นชอบมากๆเอาเลยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม